อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึง
เป็นผิวน้ำเราเหมือนเต็มเลย ตายเลยนี่เน้นเอ็ดเลยนี่ แต่ว่ากัดขาดครับเป็นของของคมเราเป็นโยกเป็นโซลงตัวครับเพราะว่าของนาเจ๊นาเป้นี้ กัดเลยนะครับปลากระดังฟิต
ติดปลาอยู่กัน
เนี่ยหิน
ติดปลาอยู่กัน
เป็นหินเป็นหินนี่เขาหินเขาหิน แล้ว โค้งมั่งปลามั่งโอ้ย เชื่อยังมาเชื่อมันนี่ น้ำไม่ฉายนะนะ โอ้ยไม่โคจวบนะครับไม่โคจวบ โรคดังช้าโรคดังช้าไปหนึ่งที เสียงผม
อันนี้เราเป็นไตเราเป็นไตเราเราเราไม่เก็บ
เสียเสียงผมดีกดกดกด กด
กดเลวอะ
โอ้โอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่ฟาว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  อืมฟาว ตัวเชือเตะไม่ใช่ไรเบี้ยเชือเตะปะนั้น เชือเตะปะนั้นเลยแล้ว เชื้ออ๋อเหรอ ยังอ่อนนะยังเป็นยังอ่อนนะเอาใหม่ครับเชื้อแน่นแล้ว สายเคาะเคาะอ๋อเหรอ อ่าเด้อ เอาต่อนะครับทำไมถึงดิ่งหงายวะ เออ อัดไปเลยนะครับของของวามีนครับวามีนอัดไปเลยนะครับ ผมอย่างนัก
เลยไม่มี
ไม่เหนียวเว้ยมันเว้ย เนี่ยเนี่ยอะไรเกรง ผ่านผ่านผ่านไปผ่านของเขาแล้ว ผ่านผ่านเอาแต่ตัวนู้นตัวนู้นไปเลยตัวนู้นไปเลยเดี๋ยวไป นู่นปลาปลาไปนู่นไป ผ่านกันเลยครับผ่านกันเลยครับนู่นไปนู่นเลย โอเคโอเค หมุนไปเลยลิ้นห้าลูกลิ้นห้าลูกลูกลิ้นห้า
เลยไหม
เออลูกลิ้นห้า โอ้โหเรื่องเรื่องไงลูกเกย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  เสร็จนะครับคันหัวเรือคันคันหนาวครับหนาวสั่นครับหนาวสั่นริกๆมาแล้วครับหนาวสั่นโอ้คันหนาวสั่นหนาวสั่นครับเย็นครับนี่ขนาดเที่ยงเที่ยงนะครับคันยังสั่นอย่างนั้นก็น่าจะหนาวเยอะนะครับโอ้ยหนาวสั่นหนาวสั่น โอ้ยหนาวสั่นนะครับตอนนี้ โอ้ย โอ้โอ้ดูดูดู นี่ตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงแล้วนะครับดูครับยังหนาวสังเกตของหน้าเสือนะครับเมื่อกี้สั่นมากประมาณสั่นรุบริบริบเลยนะครับของผมเลียไปอีกทีครับแต่ว่าลิ้นไม่ค่อยสากเบ็ดเลยไม่ควันครับ อืมนี่กลับบ้านผมจะให้น้าเป้สั่งแต่น้ำมันเลยใส่นะครับเป็นเซ็นเซอร์ <laughs> เจ้าสิไปก่อน
มันดูดกันแล้วมันดูดกันแล้ว
โอ้ เออน้ำไม่ไหลเลยพี่น้องน้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหล อุ้ยตัวไหนสองสามตัวโอ้ อุ้ยพี่เสือเสียด เสียดด้วยอะไรมุงเสียดมุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งเราวิ่งเสียด
อย่าไปตัดให้เก๋
ฮะ โอ้ทางนี้มึงรายจริงเสียดเด็ดเสียดเด็ดเลยอืมปลาช่อครับปลาช่อ วามินครับอืมเชือปันนี้มันใส่ไม่ครบเพิ่งมาครบอันนี้ หยุดไประยะหนึ่งเพิ่งกัดครับก็อ๋อลุ้นของเรากันต่อครับ โอ้ I love you ครับ I love you tomorrow ครับโอ้โห เฮ้ย ลุงรับเลย ไส้เยอะแต่บุเดียวหรือไหมโอ้มังขาวมาแล้วโอ้ของน้ามีโอ้มาแล้วครับ หน้าขาวครับหน้าขาว โอ้เชื่อพันนีมากเลยที่
กินเยอะเลย
ไม่เงี้ยเงี้ยมากิน มันเถียงเลยอันนี้ปามเงี้ย ของน้ามินกัดเลยครับลอกกองอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยกัดเลยครับ กัดเลยครับของน้ามินอุ้ยกัดไปเลยครับ โอ้ยน้าเป้ครับนู่นครับน้ามินอัดเลยนะครับ
ครับเมื่อกี้ของผมหลุดเคยยินของเขา
ใช่ใช่ใช่ครับน่าจะถุยครับขมเนี่ยของน้าเป้อาจจะขมนะครับไม่อยากครับถุยเลย มง มงเลมงเลมงเลเยี่ย หน้าพันโอ้ยโอ้ย คามุยคามุยแปซิฟิกโอ้คามุยแปซิฟิกผมเสียงดังอยู่แล้วโอ้ยคามุยโอ้ยคามุยโอ้คามุยครับโอ้ action ดีครับคันพันกว่าบาทนะครับแต่ได้ไกฟูจิครับโอ้โอ้
ซื้อซื้อจากที่ไหนครับ
เอ่อเล็กชาโดครับผมนี่ครับคันพันกว่าบาทครับดูดูเอ็กครับดูเอ็กครับ เอ็กตัว
คันนี้ผมสนใจ
เออเอ็กเอ็กเอ็กตัวเดียวไม่ได้ถ้าถ้าถ้าสามเอ็กนี่จะโดนบล็อกนะครับสามเอ็กไม่ได้นะครับโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย จับรุดจับรุดน่าจะเป็นเหยื่อสั้นนะครับถ้าเหยื่อยาวไม่ค่อยรุดนะครับโอ้ย
ป่าแล้วครับ
ไม่บอกครับไม่บอกครับโอ้ โอ้น้ำมงครับ โอ้ย กินอยู่กองนี้ไหมครับโอ้ย โอ้ยนะเป้ครับเอ้ยหรือไม่ ไม่วิ่งอ่ะซากเกาลิงโอ้ สหากว่าอะไรอะไร โอ้เบายาวนายง ชอบกินเหยื่อยาวของมันยาว เอาลองดูครับใช่ยังไง แต่เชื่อมเชื่อมเหมือนบ้านงานเลยครับเชื่อ เลยที่เขาไม่ครบ กัดไม่กัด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  กัดไม่กัด กัดไม่กัด ตามมาเลยเดี๋ยว กัดไม่กัดครับนะพี่โอ้เชื่อตายไปเนี่ยเชื่อมันมาบ้านงานเลยไปนู่นหล่อตายเสียไม่ครบอ่ะนั่น เชื่อบ้านงานแล้ว เออเด้อ อุ้ยโอ้ลงเอาแล้วเนาะโอ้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  โอ้ โอ้ ลงฮับแล้วโอ้เอาไปเชื่อ
ปลาเก๋าลูกปลาเก๋า
ฮะ
ปลาเก๋าปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าครับไปปิดประเภทประเภทโอ้ยตาเชื่อมันห้าแล้ว สมัยครบอันนั้นอัลลอฮ์ตายอ่ะ โอ้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าโอ
เก๋าขี้ยาง
้ เก๋าขี้ยางครับโอ้ โอ้ เนี่ย โอ้เรารู้โอ้ ไม่ยอมก็ไม่ยอมไหม เอ๊ะสมัยครบยังเบ็ดไม่มีอย่างเงี้ย โอ้คง โอ้ ขี่เลยขี่เลย เฮ้ยยังไม่ยังอ่ะอย่าลืมปิดนะนะเป้นะ โอ้
ถ้าดิเซิร์ชไม่กลับเป็นไปได้
ของน้าวินวิ่งมาราธอนอีกแล้วครับ โอ้ของน้าวินวิ่งเดี๋ยวของผมดูครับตอนนี้ของน้าเป้วิ่งยังไงครับตอนนี้เดี๋ยวผ้าผ้าบับติดปากพูดไม่ชัดเลยครับเมื่อกี้โอ้ยครับวิ่งไปเลยนะครับโอ้โห โอ้วิ่งมินิมาราธอนนะครับตอนนี้มินิมาราธอนน้ำไม่ไหลครับได้ของจริงๆครับ
มง
โม่งโม่เสียดเสียดโอ้เสียดเดียดรักเร้ครับเสียดเดียดรักเร้ครับโอ้เสียด โอ้เสียดดีปลาไฟไฟปากกาของอย่าปลาได้ปะ
สีเสีย
ไม่ใช่
ใช่สละ
สละ อะไม่ใช่
สละ
สกุลอะ
สละ
สละ
หัวสวิง
โอ้ สวิงสวิงสวิงเฟสสวิงส่งมาสวิงที่เฟสสวิง ส่งสเออสวิงครับ
สมองเลย
โอ้ ควันสมองเลยครับตอนนี้
ผมไม่ปลดเอง
อืมอืมตาโอ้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 ลุดโอ้ลุดลุดโอ้ยลุดลุดลุดอ๋อหรอโอ้ยช่วยดีนันดังกล่าวเลยโอ้ย ช่วยมาช่วยโอ้มันชิงแต่มือดังกล่าวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้เบายาวเบายาวครับเบายาวโอ้เบายาวบูบูเบายาวครับเบายาวโอ้เบายาว
ปลาห่อมกปลาห่อมก
อ๋อมกมันโอ้ยเปลืองถ่าน <coughs> คายคอ ชักคนเดียวคนอื่นยังไม่ชัก <coughs> คายคอ คายคอผิดปกติ
บูบู จุ๊บจับลูก
ดูว่าเสือยางมาไปดู
ป่ามงครับ
มามองไง ชักคนเดียวคนอื่นไม่ชัก ต้องคายคอ กูจังเลยบังวุฒไก่คอ ปันปัน ไอ้จ้อสิคุณซีเกตมองข้าวคุณซีเกต